สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวรถนะครับ ตัวนี้เป็น nissan almera ตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ คันนี้ก่อนส่งมอบเพิ่งล้างเสร็จครับ เอามารีวิวให้ดูสักหน่อยรถใหม่ๆนะครับ คันนี้ชุดแต่งจัดเต็มมากนะครับ ทำทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลัง เบาะหนังภายในทูโทน และที่สำคัญภายในมีอะไรพิเศษมาก เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เราใส่สเกิร์ตของตัว Drive หกแปดนะครับ นี่ตัว Drive หกแปดนะครับ นี่ครับ Drive หกแปด ผมเลือกเป็นขาวดำแดงนะฮะ เพราะว่ามันจะตัดกันดีมาก เพราะว่ารถเราเป็นสีขาวนี่ฮะ สเกิร์ตขาวตัดดำตัดแดง แล้วก็รถเราเป็นสีขาว มันจะตัดกันขึ้นมาก เรซซิ่งมากครับท่านผู้ชม แล้วก็จริงๆแล้วเดิมทีตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่าเป็นตัว อี แอล นะครับ ผมก็ใส่ไฟตัดหมอกเข้าไปด้วย แถมเข้าไปด้วยเลยนะครับ นี่ไฟตัดหมอกเราเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ผมชอบนะ สเกิร์ตตรงนี้สวยมากนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ผมชอบแถมให้ลูกค้านะฮะ เพราะว่าถ้าทำล้อลายเนี้ยรถมันดูขึ้นมากครับ เวลาวิ่งล้อหมุนเนี่ย เวลาวิ่งเบาๆเนี่ย ล้อจะสวยมาก ผมเอาล้อเดิมไปทำนะครับ เอาไปรมดำแล้วก็ปัดเงานะฮะ ยางเดิมครับ ขอบสิบห้าเหมือนเดิมครับ ใส่กันสาดให้ลูกค้านะครับ เวลาฝนตกลูกค้าจะได้ระบายอากาศระบายบรรยากาศภายนอกเข้าไปได้นะครับ หรือว่าเวลาจอดตากแดดร้อนๆลูกค้าจะได้แง้มกระจกลงได้หน่อยนึง ระบายความร้อนภายในรถเรานะครับ สเกิร์ตด้านข้างของเรานี่ฮะ โลโก้ชัดเจนเลย Drive หกแปด ผมเลือกขาวแดงดำนะฮะ มันตัดกันเข้ากับสีรถสีขาวของเรานะครับ ดูขึ้นจริงๆนะฮะ ผมเลยเลือกสเกิร์ตสีนี้นะครับ สปอยเลอร์หลังผมใช้สีดำไปเลย ที่ผมชอบใช้สีดำนะฮะ ที่ผมชอบใช้สเกิร์ตสีดำเพราะว่ามันจะตัดกับหลังคาลอยของเราตัวนี้นะฮะ นะตรงนี้ดำแล้วก็มาดำนี่แล้วก็มาดำตรงนี้ มันดูขึ้นดีครับ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ จะเป็นท่อแบบนี้ตัวตัวสเกิร์ตของเรานะฮะ ท่อแบบนี้ครับสองข้างเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็นตะแกรงระบายอากาศด้วยครับ สวยครับได้หกแปดของเรานะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าผมอยู่ที่ไหน เมื่อกี้แนะนำตัวยังไม่ได้บอกนะครับว่าผมอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ นิวเจนมอเตอร์ นะครับจำกัดสาขาลำปางนะครับ เราดูรอบคันกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับแม้กระทั่งไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับตามมาครับท่านผู้ชม นี่ภายในผมสวยหรูดูแพงดูดีมีระดับมากครับดูสปอร์ต ดูเบาะด้านในผมนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อ ตอนแรกนะครับ ตัวนี้เดิมๆแล้วเขาเป็นเบาะผ้านะครับ ผมลอกเบาะผ้าออกหมดเลยใส่เบาะหนังให้ลูกค้าแทนนะครับเป็นสีแดงดำนะครับ แดงเบอร์กันดี้นะครับ แผงหน้าปัด แล้วก็คอนโซลแล้วก็แผงประตูรวมถึงเบาะนะครับ เป็นแดงเบอร์กันดี้หมดเลยแดงดำนะครับนี่ นี่ครับสวยนะ วัยรุ่นชอบมากครับทรงนี้สีนี้ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังครับ นี่ครับดูด้านหลังของเรา นี่ เบาะหลังทำเป็นลายนี้นะครับ แดงดำ สลับกัน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ มาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ นี่ หน้าจอเก้านิ้วผม Android เก้านิ้วนะครับภูมิใจนำเสนอมากตัวนี้ เดิมๆ ที่มากับรถเขานะครับเขาจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ธรรมดานะครับ อ่าขนาดก็แค่นี้เองนะฮะ ลูกค้า บอกให้เปลี่ยนใส่เป็นหน้าจอ Android Auto เก้า นิ้วเลยแถมนะครับตัวนี้ผมแถมให้ลูกค้าเลยนะฮะลูกเล่นเยอะมากนะครับ Bluetooth นี่ Google นะครับวิทยุ YouTube ได้หมดเลยนะครับ Netflix ก็ได้นะครับนี่ ได้เยอะมากนะครับ ที่สำคัญนี่ผมเชื่อมต่อกล้องถอยหลังให้ด้วย นะครับ เข้าเกียร์ถอยก็เห็น ระยะจากด้านหลังเลยนะฮะนี่ สีเขียวนี่ก็คือระยะปลอดภัยนะฮะสีเหลืองก็ใกล้นะฮะสีแดงก็ใกล้มากแล้ว เหมือนไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงเราเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ เวลาถอยเข้าจอดในที่แคบๆนะครับ ตามบิ๊กซีเซ็นทรัลหรือลานจอดรถที่บ้านของเราเนี่ยครับ กล้องถอยหลังเรามีประโยชน์มากเลยครับผม โอเคครับ เราไปข้างนอกกัน เป็นไงครับ Almera ตัว อี แอล ผมแต่งได้จัดเต็มมากนะครับ นี่ชุดสเกิร์ต Drive หกแปด เบาะหนังภายในทูโทน หน้าจอ Android Auto เก้า นิ้ว พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี ดูผิวเผิน เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เพราะว่ามีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วย ถ้าดูภายนอกเนี่ย ตัวท็อปแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นล้อแม็กด้วย มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ที่สำคัญหน้าจอ Android Auto เก้า นิ้วนะครับ สวยงามมาก ลูกค้าท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ ผมประจำอยู่ที่ นิวเจนมอเตอร์ สาขาลำปางครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม